ผมโดนถามบ่อย ออกรถสีอะไรดี บางคนบอกว่าหุยนี่มันปีชงนะ แขวนพญานาคได้หรือเปล่า แขวนอย่างนั้นได้ไหม จริงๆแล้วเป็นศาสตร์ของการพยากรณ์ตามกำลังวันของการดูดวงดาว เช่น 1 คือกำลังอาทิตย์อาทิตย์สีอะไรเรารู้อยู่แล้วอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ทีนี้เนี่ยพอนานๆไปเนี่ยสมัยก่อนชาวบ้านเนี่ยสีเนี่ยเพิ่งเริ่มมานะครับสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านจะใส่โมโนโทนไม่ค่อยมีสีสันมาก จนมาถึงยุคสุโขทัยยุคกรุงศรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยสีนี้ใส่แล้วแหมท่านเจ้าคุณเนี่ยดูมีออร่านะขับผิว ดูเป็นมงคลมันจะเริ่มต้นมาจากประวัติศาสตร์ประมาณนั้นนะฮะทีนี้พอไปไปมามันก็เลยเริ่มเพี้ยนไปว่าเฮ้ยวันนี้สีนี้เหมาะกับอย่างนี้ พอจะดูรากศัพท์ของการดูดวงในเรื่องของสีก็มาจากการถอดรหัสดวงดาว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถอดไปไกลกว่านั้นก็คือเรื่องของทะเบียนรถเบอร์มือถือ แต่เราไม่ได้พูดถึงสีเราก็บอกถึงการจับคู่ระหว่างสีแดงอาทิตย์อาทิตย์ก็คือกำลังเลขหนึ่งหนึ่งสมมติ1ไปจับคู่กับอะไรดีราหูหมายเลข8นะฮะราหูก็คือตัวแทนของสีดำก็กลายเป็นเรื่องไม่ดีเป็นต้นนะฮะแต่ทีนี้พอเราถอดออกมาเป็นตัวเดียวเลขตัวเดียวหรือสีสีเดียว แล้วเขาก็จะเอาเรื่องของวันเดือนปีเกิดเรื่องของลัคนาราศีแต่ต้องบอกว่า วัฒนธรรมของประเทศเราเนี่ยเรารับมาทุกวัฒนธรรม พอจากดาวปุ๊บคนจีนเอาสีเป็นมงคล เราก็เลยเริ่มเอาวัฒนธรรมจีนมาผสม ทีนี้พี่ไทยเอาหมดเลยทั้งวันตรุษไทยตรุษจีนตรุษทุกอย่าง บางคนบอกว่าหุยนี่มันปีชงนะ แขวนพญานาคได้หรือเปล่าแขวนอย่างนั้นได้ไหม คือผมก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่นะ ปีชงเนี่ยคือศาสตร์ของจีน แต่ว่าส่วนความเชื่อหรือเทพ ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของประเทศไทย ซึ่งก็ต้องแบ่งออกเป็นพุทธศาสนาและ เกี่ยวกับพวกพราหมณ์ความเชื่อของเทพ แต่เราเอามาปนกันนะครับ จึงมาสู่คำถามที่พี่ถามผมเนี่ย ผมก็เลยอธิบายก่อนว่าสีเกี่ยวไหม เป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงในศาสตร์ของโหราศาสตร์ งั้นมันมีงั้นสีมี เชื่อไหมเชื่อ แต่ว่า ก็ไม่ต้องไปยึดติดขนาดนั้น เราสามารถแก้สี เพราะว่าผมโดนถามบ่อย ออกรถสีอะไรดี <laughs> จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกพอเรารู้เรื่องการจับคู่ตัวเลข สมมุติว่าคุณชอบสีดำแต่มันเป็นกาลกินีกับคุณเนี่ย เราออกสีดำได้ไหมคำตอบคือได้ แต่ไม่ใช่ไปติดหลังรถรถคันนี้สีแดงมันก็ไม่ใช่ เราก็ไปเลือกเบาะภายใน เพราะอย่าลืมนะตอนที่คุณอยู่ในรถเนี่ยภายในคุณก็สามารถแก้ได้ และด้วยความที่เรามีหลายศาสตร์เราเชื่อเรื่องของวัตถุมงคลก็ดี หรืออะไรก็ดี หรือการกระทำดีก็ดี เราสามารถแก้ไขมันได้หมดนั่นแหละ มันก็เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนบ้านเรามีรอยรั่ว เราก็ รื้อใหม่ฉาบปูนอุดรอยรั่วได้มันก็แก้ได้คือฮวงจุ้ยมันก็เข้าไปสู่ศาสตร์ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยก็ถามเรื่องสีเหมือนกันก็เกี่ยวอย่างเช่นบ้านหลังนี้ขาดธาตุน้ำนะ สีแห่งธาตุน้ำก็ต้องสีน้ำเงินสีฟ้าธาตุลมก็คล้ายๆกันขาดธาตุดินนะออกอมเหลืองปลูกต้นไม้เป็นต้นทีนี้ก็นำไปสู่เรื่องของต้นไม้พอดี ผมพูดคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือไม้ต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าดินน้ำลมไฟที่มันมีผลต่อเราอย่างเช่นวันนี้เรานั่งอยู่ที่ตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีต้นไม้สักต้นเลยมันก็ร้อนมันให้ลมเงาไม่ได้งั้นการปลูกต้นไม้ใหญ่ มันก็จึงเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ฮวงจุ้ยได้ทีนี้ไอ้ความเป็นมงคลมันเริ่มมาจากไอ้ต้นไม้ชนิดนั้นเนี่ยมันช่วยเราแก้ให้ร่มเงาได้ชนิดของใบก่อนใบใหญ่ ใบเรียว ใบนี้ทำไมดูเห็นแล้วปวดตาจังเลย เมื่อก่อนต้นไม้มันก็ไม่ได้มีชื่อนะเราก็ปากกามันก็ไม่ได้เรียกว่าปากกาเราก็ไปตั้งให้มันเอง ทีนี้มันก็เริ่มมาจากว่าคนโบราณเขาก็เลยรู้สึกว่าเอาไอ้ต้นนี้มาปลูกสิแล้วมันจะดีขึ้นนี่มันดูเป็นมงคลสมมุติว่า ดูเป็นมงคลจะก็ตั้งชื่อให้เขาหมายถึงอะไรมันก็เลยเริ่มเป็นที่มาของการที่เอามาแก้ฮวงจุ้ยเอามาแก้ อะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ไปตั้งชื่อให้เป็นมงคล ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างลีลาวดีสวยไหมสวยแต่ทำไมเราไปเรียกลั่นทม มันดูโอ้โหอกตรมเหลือเกินเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ลีลาวดีมันอยู่วัดอยู่ใกล้เมรุ แล้วเวลาคนไปเผาศพก็จะหันไปเห็นโอ้ยลั่นทมจังเลยสวยแต่ว่าเศร้า ทั้งที่มันสวยมันก็ไม่ได้อยากจะชื่อลั่นทมนะเราไปตั้งก็เลยเปลี่ยนเป็นลีลาวดี ทั้งแล้วเดี๋ยวเมื่อก่อนตอนชื่อลั่นทมไม่มีใครมาปลูกในบ้านเลย พอเดี๋ยวนี้เป็นลีลาวดี เราก็มาปลูกในบ้านกลิ่นก็หอมแถมยังมีสีเหลืองครีมบ้างชมพูครีมบ้างเห็นไหมฮะความเป็นมงคลมันจึงเกิดขึ้นจากมนุษย์ ไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเอามาตั้ง แล้วก็อาจจะว่าอันนี้ดีนะใบนี้มันดูร่มเย็นชื่อร่มเย็นแล้วกันอันนี้ดูโหดูแล้วยายดูเป็นสุขจังก็อ้าวร่มเย็นกับเป็นสุขมาอยู่ด้วยกันก็เลยเป็นชื่อไม้มงคลมงคลจากตัวเราจริงๆแล้วถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าผู้ใหญ่จะตั้งความเป็นมงคลให้ลูกหลาน ก็ถือว่าดีเพื่อให้เห็นแล้วว่ามันชื่อนี้มันเป็นมงคลเอาปลูกก็จะได้เจริญมันเป็นกุศโลบายนะครับ ภายหลังชื่อนี้ก็เอามาผสมวัฒนธรรมอย่างที่พูดก็เลยกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปเลยว่าโอ้นี่ไม้มงคลอันนี้ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เท่านั้นเองแต่สุดท้าย มันคือหลักของการเป็นโหราศาสตร์หลักของการแก้ธาตุมาจากรากศัพท์มาจากรากเหง้าของการแก้ต่างๆนานาถ้ายกตัวอย่างก็เหมือนสมุนไพรไทยนะกระชายมีฤทธิ์ร้อนทำต้มยำทำแกงคนไทยถึงไม่ค่อยป่วยเวลากินเพราะมีทั้งขิงข่าตะไคร้กระชายเท่านั้นเองครับ